คำเตือน ตัวเลขที่นำเสนอเป็นเพียงการคาดเดา โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีครับสวัสดีทุกๆคนวันนี้ลุงจ๊าบก็จะมานำเสนอเลขเด็ดสไลด์แรกที่ลุงจ๊าบจะมานำเสนอในวันนี้ก็เป็นของเลขดาวพระศุกร์เลขดาวพระศุกร์งวดประจำวันที่ 1 เมษายน 2566 เลขดาวพระศุกร์ให้เลข 7 กับเลข 2 ชุด 2 ตัวให้ถ้าเลข 7 มาก็จะมี 70 73 75 79 67 17 47 87 ถ้าเลข 2 มาจะมี 20 23 25 29 62 12 42 82 สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาเลขดาวพระศุกร์ให้ 73 ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้าย 3 ตัวท้ายที่ 1 ออก 873 เลขท้าย 2 ตัวออก 73 ให้ 73 73 ถูกเลขท้าย 2 ตัวท้ายที่ 1 และถูกเลขท้าย 2 ตัวครับเรามาตามกันต่อว่างวดนี้เลขดาวพระศุกร์ยังจะให้เข้าเป้าอีกหรือเปล่า เข้ามาต่อปราสาทเพชรพันล้านงวดประจำวันที่ 1 เมษายน 2566 ปราสาทเพชรพันล้านให้เลข 9 เลข 6 เลข 3 ชุด 2 ตัวให้ ถ้าเลข 9 มาก็จะมี 91 92 94 98 ถ้าเลข 6 มาก็จะมี 61 62 64 68 ถ้าเลข 3 มันก็จะมี 31 32 34 38 สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาปราสาทเพชรพันล้านให้ 73 ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้าย 3 ตัวท้ายที่ 1 ออก 873 เลขท้าย 2 ตัวออก 73 ให้ 73 73 ถูกเลขท้าย 2 ตัวท้ายที่ 1 73 ถูกเลขท้าย 2 ตัวครับเรามาตามกันว่างวดนี้ปราสาทเพชรพันล้านยังจะให้เข้าเป้าอีกไหม เข้ามาต่อสมการเลขเด่นงวดประจำวันที่ 1 เมษายน 2566 สมการเลขเด่นให้เลข 3 เลข 2 เลข 8 ชุด 2 ตัวให้ ถ้าเลข 3 มันก็จะมี 35 31 30 34 37 ถ้าเลข 2 มันจะมี 24 29 27 20 26 ถ้าเลข 8 มันก็จะมี 81 84 80 85 89 สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาสมการเลขเด่นให้ 73 ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้าย 3 ตัวท้ายที่ 1 ออก 873 เลขท้าย 2 ตัวออก 73 ให้ 73 73 ถูกเลขท้าย 2 ตัวท้ายที่ 1 และถูกเลขท้าย 2 ตัวครับเรามาตามกันว่างวดนี้สมการเลขเด่นอยากจะให้เข้าเป้าอีกหรือเปล่า เข้ามาต่อครับตอนลอตเตอรี่ชี้โชคงวดประจำที่ 1 เมษายน 2566 ลอตเตอรี่ชี้โชคให้เลข 9 เลข 5 เลข 2 ชุด 2 ตัวให้ ถ้าเลข 9 มันก็จะมี 91 94 96 98 ถ้าเลข 5 มาก็จะมี 51 54 56 58 ถ้าเลข 2 มันจะมี 21 24 26 28 สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาลอตเตอรี่ชี้โชคให้ 37 ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้าย 3 ตัวท้ายที่ 1 ออก 873 เลขท้าย 2 ตัวออก 73 ให้ 37 37 ถูกตัวกลับของเลขท้าย 2 ตัวท้ายที่ 1 และเลขท้าย 2 ตัวครับเรามาตามกันว่างวดนี้ลอตเตอรี่ชี้โชคอยากจะให้เข้าเป้าอีกหรือเปล่า ครับมาต่อครับมาต่อด้วยอุดมทรัพย์งวดประจำวันที่ 1 เมษายน 2566 อุดมทรัพย์ให้เลข 7 เลข 6 เลข 8 ชุด 2 ตัวให้ ถ้าเลข 7 มาก็จะมี 71 74 79 ถ้าเลข 6 มาก็จะมี 60 63 65 ถ้าเลข 8 มาก็จะมี 82 85 89 สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาอุดมทรัพย์ให้ 37 ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้าย 3 ตัวท้ายด้วยที่ 1 ออก 873 เลขท้าย 2 ตัวออก 73ให้ 37 37 ถูกตัวกลับของเลขท้าย 2 ตัวท้ายที่ 1 และเลขท้าย 2 ตัวครับเรามาตามกันว่างวดนี้อุดมทรัพย์ยังจะให้เข้าเป้าอีกไหม ครับมาต่อกันเลยครับมาต่อฟันธงเลขออนไลน์งวดประจำวันที่ 1 เมษายน 2566 ฟันธงเลขออนไลน์ให้ 2 ชุด ชุดแรกให้เลข 8 เลข 4 เลข 0 เลข 6 ชุด 2 ตัวให้ ถ้าเลข 8 มันก็จะมี 82 85 87 89 ถ้าเลข 4 มันก็จะมี 42 45 47 49 ถ้าเลข 0 มันก็จะมี 02 05 07 09 ถ้าเลข 6 มันก็จะมี 62 65 67 69 และอีกชุดหนึ่งให้เลข 1 เลข 7 เลข 9 เลข 5 ชุด 2 ตัวให้ ถ้าเลข 1 มันก็จะมี 10 12 13 18 ถ้าเลข 7 มันก็จะมี 70 72 73 78 ถ้าเลข 9 มันก็จะมี 90 92 93 98 ถ้าเลข 5 มันก็จะมี 50 52 53 58 สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาฟันธงเลขออนไลน์ให้ 37 ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้าย 3 ตัวท้ายที่ 1 ออก 873 เลขท้าย 2 ตัว 73 ให้ 37 37 ถูกตัวกลับของเลขท้าย 2 ตัวท้ายที่ 1 และเลขท้าย 2 ตัวครับเรามาตามกันว่างวดนี้ฟันธงเลขออนไลน์ยังจะให้เข้าเป้าอีกหรือเปล่า ครับมาต่อครับมาต่อผังเลขเด็ดงวดประจำที่ 1 เมษายน 2566 ผังเลขเด็ดให้เลข 7 เลข 6 เลข 1 เลข 4 สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาผังเลขเด็ดให้ 37 ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้าย 3 ตัวท้ายที่ 1 ออก 873 เลขท้าย 2 ตัว 73 ให้ 37 37 ถูกตัวกลับของเลขท้าย 2 ตัวท้ายที่ 1 และเลขท้าย 2 ตัวครับเรามาตามกันว่างวดนี้ผังเลขเด็ดอยากจะให้เข้าเป้าอีกไหม ครับมาต่อครับมาต่อฟ้าบันดาลทรัพย์งวดประจำวันที่ 1 เมษายน 2566 ฟ้าบันดาลทรัพย์ให้เลข 2 กับเลข 6 ชุด 2 ตัวให้ ถ้าเลข 2 มาก็จะมี 20 21 72 82 ถ้าเลข 6 มาก็จะมี 63 69 56 46 สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาฟ้าบันดาลทรัพย์ให้ 83 ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้าย 3 ตัวท้ายที่ 1 ออก 873 ให้ 83 83 เข้าคู่เด่นของเลขท้าย 3 ตัวท้ายที่ 1 ครับเรามาตามกันต่อว่างวดนี้ฟ้าบันดาลทรัพย์อยากจะให้เข้าเป้าอีกหรือเปล่า คำมาตอนคำต่อสุดติ่งกระดิ่งทองงวดประจำวันที่ 1 เมษายน 2566 สุดติ่งกระดิ่งทองให้เลข 9 เลข 0 เลข 3 ชุด 2 ตัวให้ ถ้าเลข 9 มันก็จะมี 91 98 ถ้าเลข 0 มันก็จะมี 02 06 ถ้าเลข 3 มันก็จะมี 34 37 สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาสุดติ่งกระดิ่งทองให้ 83 ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาล เลขท้าย 3 ตัวท้ายชุดที่ 1 ออก 873 ให้ 83 83 เข้าคู่เด่นของเลขท้าย 3 ตัวท้ายชุดที่ 1 ครับเรามาตามกันว่างวดนี้สุดติ่งกระดิ่งทองยังจะให้เข้าเป้าอีกไหม คำมาตอนคำต่อสลากรวยเลขบ้านงวดประจำวันที่ 1 เมษายน 2566 สลากรวยเลขบ้านให้เลข 2 กับเลข 6 ชุด 2 ตัวให้ ถ้าเลข 2 มันจะมี 23 29 ถ้าเลข 6 มันก็จะมี 65 67 สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาสลากรวยเลขบ้านให้ 38 ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้าย 3 ตัวท้ายที่ 1 ออก 873 ให้ 38 38 เข้าคู่เด่นของเลขท้าย 3 ตัวท้ายที่ 1 ครับเรามาตามกันว่างวดนี้สลากรวยเลขบ้านยังจะให้เข้าเป้าอีกหรือเปล่า คำมาตอนคำต่อสิทธิ์ครูบาบุญชุ่มงวดประจำวันที่ 1 เมษายน 2566 สิทธิ์ครูบาบุญชุ่มให้เลข 9 เลข 3 เลข 5 ชุด 2 ตัวให้ ถ้าเลข 9 มาก็จะมี 90 92 94 96 ถ้าเลข 3 มาก็จะมี 30 32 34 36 ถ้าเลข 5 มาก็จะมี 50 52 54 56 สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาสิทธิ์ครูบาบุญชุ่มให้ 87 ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้าย 3 ตัวท้ายที่ 1 ออก 873 ให้ 87 87 เข้าคู่เด่นของเลขท้าย 3 ตัวท้ายชุดที่ 1 ครับเรามาตามกันต่อว่างวดนี้สิทธิ์ครูบาบุญชุ่มยังจะให้เข้าเป้าอีกไหม คำมาตอนครับมาต่อรวยกับสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่ 1 เมษายน 2566 รวยกับสลากกินแบ่งรัฐบาลให้เลข 8 กับเลข 3 ชุด 2 ตัวให้ ถ้าเลข 8 มาก็จะมี 82 86 ถ้าเลข 3 มาก็จะมี 35 39 สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมารวยกับสลากกินแบ่งรัฐบาลให้เลข 7 ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้าย 3 ตัวท้ายชุดที่ 1 ออก 873 เลขท้าย 2 ตัว 73 ให้เลข 7 เลข 7 เข้าหลัก 10 ของเลขท้าย 3 ตัวท้ายชุดที่ 1 เลข 7 เข้าหลัก 10 ของเลขท้าย 2 ตัวตัวเลขจับคู่ไม่เข้าเป้าเขาเรามาตามกันว่าวันนี้รวยกับสลากกินแบ่งรัฐบาลยังจะให้เข้าเป้าอีกหรือเปล่า คำมาต่อคำต่อรหัสล็อกเลขลับงวดประจำวันที่ 1 เมษายน 2566 รหัสล็อกเลขลับให้เลข 8 เลข 6 เลข 5 ชุด 2 ตัวให้ ถ้าเลข 8 มันก็จะมี 81 82 84 89 ถ้าเลข 6 มันก็จะมี 61 62 64 69 ถ้าเลข 5 มันก็จะมี 51 52 54 59 สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมารหัสล็อกเลขลับให้เลข 3 ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาล เลขท้าย 3 ตัวท้ายชุดที่ 1 ออก 873 เลขท้าย 2 ตัวออก 73 ให้เลข 3 เลข 3 เข้าหลักหน่วยของเลขท้าย 3 ตัวท้ายที่ 1 เลข 3 เข้าหลักหน่วยของเลขท้าย 2 ตัวตัวเลขจับคู่ไม่เข้าเป้าเรามาตามกันว่างวดนี้รหัสล็อกเลขลับยังจะให้เข้าเป้าอีกไหม คำมาตอนครับมาตอนเลขลับกูแตกงวดประจำวันที่ 1 เมษายน 2566 เลขลับกูแตกให้เลข 1 เลข 4 เลข 3 เลข 5 ชุด 2 ตัวให้ ถ้าเลข 1 มาก็จะมี 1 2 1 7 ถ้าเลข 4 มาก็จะมี 4 0 4 9 ถ้าเลข 3 มาก็จะมี 3 7 3 8 ถ้าเลข 5 มาก็จะมี 5 4 5 6 สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาหลุดครับไม่เข้าเป้าก็เรามาตามกันว่างวดนี้เลขลับกูแตกจะกลับไม่เข้าเป้าอีกหรือเปล่า คำมาตอนเข้ามาต่อด้วยอาจารย์วิหกแจกโชคงวดประจำวันที่ 1 เมษายน 2566 อาจารย์วิหกแจกโชคให้เลข 4 กับเลข 5 ชุด 2 ตัวให้ ถ้าเลข 4 มาก็จะมี 4 2 4 8 4 9 4 1 6 4 0 4 3 4 7 4 ถ้าเลข 5 มาก็จะมี 5 2 5 8 5 9 5 1 6 5 0 5 3 5 7 5 สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาหลุดครับไม่เข้าเป้าเขาเรามาตามกันว่างวดนี้อาจารย์วิหกแจกโชคจะกลับไม่เข้าเป้าอีกไหม คำมาตอนครับมาตอนเลขเด็ดจากถ้ำนาคางวดประจำวันที่ 1 เมษายน 2566 เลขเด็ดจากถ้ำนาคาให้เลข 0 กับเลข 7 ชุด 2 ตัวให้ ถ้าเลข 0 มาก็จะมี 01 02 04 60 80 90 ถ้าเลข 7 มาก็จะมี 72 73 79 57 17 47 สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาหลุดครับไม่เข้าเป้าเรามาตามกันว่างวดนี้เลขเด็ดจากถ้ำนาคาจะกลับไม่เข้าเป้าอีกหรือเปล่า คำมาตอนเข้ามาต่อเส้นทางช้างเผือกงวดประจำวันที่ 1 เมษายน 2566 เส้นทางช้างเผือกให้เลข 1 เลข 6 เลข 9 ชุด 2 ตัวให้ ถ้าเลข 1 มันก็จะมี 1 2 1 5 1 7 ถ้าเลข 6 มันก็จะมี 6 4 6 8 6 9 ถ้าเลข 9 มันก็จะมี 9 0 9 3 9 7 สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาหลุดครับไม่เข้าเป้าเรามาตามกันว่างวดนี้เส้นทางช้างเผือกจะกลับไม่เข้าเป้าอีกหรือเปล่า ครับมาต่อกันเลยครับมาตัวอยากรวยงวดประจำวันที่ 1 เมษายน 2566 อยากรวยให้เลข 8 กับเลข 1 ตัวเดียวให้เลข 8 ชุด 2 ตัวให้ ถ้าเลข 8 มาก็จะมี 80 82 83 84 86 87 ถ้าเลข 1 มาก็จะมี 10 12 13 14 16 17 สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาหลุดครับไม่เข้าเป้าเรามาตามกันว่าวันนี้อยากรวยจะกลับไม่เข้าเป้าอีกไหม เอาละครับมาตรงนี้ก็เป็นสรุปและวิเคราะห์ท้ายคลิปของลุงจ๊าบลุงจ๊าบก็ขอสรุปและวิเคราะห์ดังนี้คู่เด่น 05 15 25 08 18 28 ชุดเด่น 125 425 สำหรับตัวเลขที่ลุงจ๊าบนำเสนอก็เป็นเพียงการคาดเดา ขอให้ทุกท่านจงใช้วิจารณญาณในการรับชม ตัวเลขที่นำเสนอเพื่อนำไปเป็นข้อมูลซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ลุงจ๊าบก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ก่อน ถ้าท่านชอบก็ได้โปรดกดติดตาม และท่านอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เมื่อมีคลิปใหม่ๆมาลง ท่านก็จะได้ไม่พลาดข้อมูลทางด้านตัวเลข ขอบคุณมากครับที่เข้ามาชมคลิป ขอบคุณครับ